สวัสดีค่ะ พบกับช่อง รชาดาพรหมญาณนะคะ ยินดีต้อนรับและสวัสดีปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้ว ทางช่องเราขออนุญาตเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนจากมีแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณ เป็นรชาดาพรหมญาณนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่ได้ติดตามทางช่องเรานะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีเงินทองไหลมาเทมาเต็มถุงเต็มถัง ปลดหนี้ปลดสินได้ทุกคนนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ทำอะไร ให้รีบลงมือทำนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้ว สิ่งใหม่ๆจะได้ตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทางช่องเราก็ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดระยะเวลา หนึ่งปีกว่าๆหรือเกือบเกือบสองปีนะคะ ยังไงแล้วก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางนี้นั่นเองนะคะ เรามาเช็คดวงของคนทั้ง แปด วันจะเป็นยังไงนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน พฤหัส ศุกร์ และเสาร์นะคะ เดือนมกราคม เริ่มต้นปีใหม่แล้ว จะเป็นยังไงนั้น ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ดวงการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ถ้าเกิดว่าการเริ่มต้นปีใหม่แล้วเนาะ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ ให้เริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ แล้วก็ขอให้มีความอดทนให้มากๆนะ บางทีเนี่ยมันอาจจะเจอ อุปสรรคต่างๆนานาเข้ามาทดสอบนะคะ แต่ขอให้เชื่อมั่นในตัวคุณเองนะว่าคุณจะจัดการกับปัญหาได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถให้เต็มที่เนาะ อย่าไปลดทอนตัวเอง อย่าไปสบประมาทตัวเองว่าทำไม่ได้ ยังไม่ได้ทำเลย ก็ขอให้ลงมือทำก่อนนะ เชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ยใช้ความรู้ความสามารถเป็นประโยชน์แน่นอนนะคะ สิ่งที่มีอยู่แล้ว มันอาจจะ เขาเรียกว่าอย่าใจร้อนเนาะ การที่ลงมือทำอะไรไปแล้วเนี่ย อยากจะประสบผลสำเร็จ รวดเร็วเนี่ย อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ อย่าผลีผลาม อย่าด่วนตัดสินใจอะไรเร็วเกินจนเกินไปเนาะ คิดให้ดี คิดให้รอบคอบเนาะ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะคะ แล้ว ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเนี่ย ไม่ใจร้อนนะ คิดดีเนาะ มันจะได้ มีโอกาส อ่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามันจะใช้ระยะเวลานานสักนิดนึง ก็ขอให้อดทนเนาะ อย่าใจร้อนนะคะ แล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จนะ คือคำว่าใช้ระยะเวลา พอสมควรเนาะ ก็อดทน อดทนอย่างเดียวเลย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จทีหลังนะคะ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ ดวงการเงินตอนนี้มันก็มีความผันผวนค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ขอให้ใจเย็นๆ คือคิดให้ดี ไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะใช้เงิน เนาะ ทุกบาททุกสตางค์ ขอให้คิดให้รอบคอบ ทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่ามากแค่ไหน ขอให้มีระเบียบวินัยในการเก็บเงิน นะคะ มี การที่แบบเวลาเรา ใจโตใจใหญ่เนาะ ตัวคุณเองมักจะเป็นคนแบบนี้ ใจใหญ่ใจโต ให้เขาให้จนแบบ คือจนตัวเองเดือดร้อนเนาะ บางทีเนาะ แต่ทีนี้ว่าการที่ทำตามใจ ตัวเองมากๆนะคะ มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ย มีปัญหาทางด้านการเงินได้นะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ขอให้ระมัดระวังให้ดี คิดให้รอบคอบนะคะ วางแผนทางการเงินให้ดีนะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อย่าตามใจตัวเอง อย่าสนองนีดตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นจะเดือดร้อนเอาได้นะ เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะ สุขภาพช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องเข่าขา มันจะมี บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ เดินไปชนโน่นชนนี่ ซุ่มซ่ามอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ การที่เราไม่มีสติ เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ เล็กๆน้อยๆก็เป็นอุบัติเหตุได้นะคะ ขอให้มีสติทุกครั้ง ก่อนออกจากบ้านหรือก่อนจะทำอะไรนะคะ แล้ว ระบบขับถ่ายนะคะ ต้องระมัดระวังเนาะ การที่ เขาเรียกว่า การกั้นปัสสาวะด้วยเช่นกัน ดื่มน้ำไม่เพียงพอ นั่งนานๆนะคะ เวลาทำงานจนแบบ ไม่ได้ดูแลตัวเอง ขอให้ดูแลตัวเองสักนิดนึง ดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่ากลั้นปัสสาวะนะคะ ไม่งั้นจะเป็นกรวยไตอักเสบได้เนาะ อะไรที่สองข้าง เช่นไตอะไรเงี้ยนะคะ ความคิดความเครียด การใช้ความคิดมากๆ ระวังจะเป็น ไบโพล่าหรือเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ แล้วก็เป็นซีสต์หรือก้อนก้อนเนื้อนะคะ ช่วงนี้ใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวคุณเองให้มากเป็นพิเศษนะ ถ้าเป็นไปได้ออกกำลังกายสักนิดหนึ่งเนาะ ร่างกายของเรามีเราคนเดียวนะที่ดูแลสุขภาพของเราได้ คนอื่นไม่สามารถจะมาดูแลเราได้ นอกจากจะไปหาคุณหมอเนาะ ช่วงนี้ใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างนะ ดวงความรักในช่วงนี้ก็โรแมนติกอบอุ่นดีเนาะ แต่จะขี้หึงขี้หวงไปสักนิดนึงนะ ขี้น้อยใจ ขี้งอนเนาะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ลดลงได้ ก็ลดลงหน่อยนะ การขี้หึงขี้หวงนะคะ พ่อแง่แม่งอนเนาะ ก็ฮีลใจกันสักนิดนึงเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวไป เปิดหูเปิดตาบ้างก็ดีนะคะ จะได้ ไม่ น้อยใจไม่งอนกันนะ เติมพลัง เติมความรักให้กันและกันเยอะๆหน่อย บางที จะ เขาเรียกว่า ตัวคุณอะทุ่มเทกับความรักมากจนเกินไป แล้วมันจะทำให้ผิดหวังได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ เล็กๆน้อยๆพอพอพอแบบไม่ไม่ ไม่อยากให้ทุ่มเทมากจนเกินขีดจำกัดของตัวคุณเองนะคะ เอาให้บนอยู่บนแบบความพอดีแล้วกันเนาะ อย่ามากจนเกินไป อย่าน้อยจนเกินไปนะคะ แล้วก็ขอให้มีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะ ความที่บางทีเนี่ย เคยเจอมา มันอาจจะเกิดความผิดหวังเนาะ เกิดความผิดหวังมาในอดีต เพราะ ในอดีตนั้นน่ะทุ่มเท ให้กับความรักมากจนเกินไปนะคะ รักจนบางครั้ง มันเบื่อ ทุ่มเทมากจนทำให้ตัวเองผิดหวัง มากจนเกินไปนะคะ หลังจากที่ผิดหวังมาแล้วบางที ไม่อยากมีคู่ อยากอยู่คนเดียว ฉันเจอเรื่องราวแย่ๆมา ก็มากพอแล้ว ฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันไม่อยากมีใครแล้ว อยู่คนเดียวดีกว่า ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยเนาะ เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่ก็ขอให้เติมความรักให้กันบ่อยๆนะ ส่วนคนที่ไม่มีคู่ อยากอยู่เป็นโสด อยู่ไปก่อนนะ จนกระทั่งเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเองแหละนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ไปก่อนเนาะ อยู่คนเดียว อยู่กับเพื่อน อยู่กับพี่กับน้อง อยู่กับคนที่เรา รัก แล้วกันนะคะ เรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง ดวงโชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะของคนที่เกิดวันอาทิตย์ โดดเด่นมาก รถขนคนตุย ให้โชค นะ โอกาสทองมาแล้ว เนาะ แต่ก็ไม่อยากให้เล่นเยอะเลย มันเป็นสิ่งที่ความเสี่ยงเนาะ การเสี่ยงโชคคือความเสี่ยงนะ ก็เล่นแค่พอหอมปากหอมคอนะคะ แนะนำให้ ปล่อยปลาเสริมโชคลาภนะ ก่อนที่จะไปซื้อก่อนที่จะเสี่ยงโชคนะคะ แนะนำให้ปล่อยปล่อยปลาสักนิดนึงนะ ตามที่เราสะดวกนะ ถ้าใครสามารถปล่อยปลาหน้าเขียงได้ก็จะดีมากนะคะ แต่ถ้าใครปล่อยปลาหน้าเขียงไม่ได้ไม่เป็นไร ไปตามสถานที่ที่เขาให้ปล่อยนะคะ ไปทำบุญก่อนเอาฤกษ์เอาชัยเนาะ ตัวเลขนำโชคนะคะ สอง ห้า สาม หนึ่ง สี่ ขอให้โชคดีคนเกิดวันอาทิตย์ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ